สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ดิฉันนางสาว Netnapit Manassila ผู้ขอรับการประเมิน ประวัติส่วนตัว นางสาว Netnapit Manassila เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 25 มิถุนายน 2533 ปัจจุบันอายุ 32 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนมารีอุปถัมภ์ชัยภูมิ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนคอนสวรรค์ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวิทยาศาสตร์ เอกฟิสิกส์ หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการเข้ารับราชการ เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2559 ที่โรงเรียนพุทธจักรวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพเขต 2 ได้รับตำแหน่งครูอันดับคศ1 เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2561 ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1 ที่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานสอน ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาฟิสิกส์ 1 ฟิสิกส์ 3 ฟิสิกส์ 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 วิชาออกแบบเทคโนโลยี 1 ออกแบบเทคโนโลยี 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 กิจกรรมชุมนุมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมประชุมรวม กิจกรรม PLC รวม 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาฟิสิกส์ 2 ฟิสิกส์ 4 ฟิสิกส์ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 วิชาวิทยาการคำนวณ 1 วิทยาการคำนวณ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 กิจกรรมชุมนุมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรม SLC รวม 18.33 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชา ฟิสิกส์ 3 และฟิสิกส์ 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 วิชาวิทยาการคำนวณ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วิชาเสริมประสบการณ์วิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมชุมนุมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมธรรมศึกษา กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรม SLC รวม 15.83 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชา วิทยาศาสตร์ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วิชาฟิสิกส์ 4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมชุมนุมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมธรรมศึกษา กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรม SLC รวม 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 ดิฉันได้พัฒนาตนเองโดยการเข้ารับการอบรม สัมมนา การเข้าร่วมโครงการ PLC และ SLC เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนผ่านการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยมีการเปิดห้องเรียนเพื่อให้มีการสังเกตชั้นเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการสะท้อนคิดร่วมกันกับเพื่อนครู โดยไม่มีการจำกัดรายวิชาและช่วงวัย โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมพลัง Collaborative Learning ที่ดึงจุดแข็งของแต่ละคนในการเรียนรู้มาสนับสนุนเกื้อกูลกัน ซึ่งครูทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนทางความคิด ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย Meaningful Learning และมีการเน้นให้เกิดทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถใช้สื่อได้อย่างหลากหลาย เกิดทักษะการคิดเชิงคำนวณ เพื่อต่อยอดในการสร้างนวัตกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ โดยผลงานที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ยกตัวอย่างเช่น ป้ายไฟที่เกิดจากการต่อวงจรตัวต้านทานในรายวิชาฟิสิกส์ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับรายวิชาเคมีที่จะช่วยลดภาระงานของนักเรียนได้ การจัดทำบอร์ดเกมการศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเกม โดยใช้เกมมิฟิเคชันในการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษา 2562 ถึงปี 2563 ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชา ว30223 ฟิสิกส์ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2562 มีค่าทีเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 41.844 และคะแนนทีเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ 58.156 คะแนนทีเฉลี่ยหลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียนเท่ากับ 16.362 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 38.984 และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชา ว30223 ฟิสิกส์ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 มีคะแนนทีเฉลี่ยปลายปีการศึกษา 2562 เท่ากับ 48.771 และคะแนนทีเฉลี่ยปลายปีการศึกษา 2563 เท่ากับ 52.279 คะแนนทีเฉลี่ยปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 เท่ากับ 4.102 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 8.514 ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2563 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พบว่าผลการศึกษาทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเท่ากับ 28.35 คะแนน และปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเท่ากับ 32.71 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงกว่าระดับประเทศ 5 คะแนนเพิ่มขึ้นจากปี 62 เท่ากับ 4.36 คะแนน จากการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา ทำให้ดิฉันได้รับรางวัลครูดีศรีจตุรวิทย์ ประเภท ผู้สอนดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานวันครูประจำปีการศึกษา 2562 ตลอดปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถและเต็มกำลัง อาทิเช่น ครูประจำคณะสี ครูที่ปรึกษา เป็นต้น ทั้งนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ จุฑามณี สิงหรัน และผู้อำนวยการ ธีรวัฒน์ เลื่อนฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธจักรวิทยา ที่ให้การดูแลและสนับสนุนดิฉันตลอดมา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการกีฬาชัย รัตนีศรีบัณฑิต ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา และคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ให้ความเมตตา และสละเวลาอันมีค่าในการรับฟังการประเมินผลงานของผู้เข้ารับการประเมินด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ